สวัสดีครับพบกันอีกแล้วนะครับกับผมนายติ่งแม่โจ้หกสามนะครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำชวนชม ที่สีแดงสวยอมตะพันหนึ่งนะครับก็คือชวนชมแดงอุดมทรัพย์นะครับ ชวนชวนชมสายพันธุ์นี้จะมีดอกสีแดงจัดนะครับแดงเข้มเลย และก็จะมีดอกชั้นเดียวนะครับเท่าที่เลี้ยงมาผมสังเกตดูแล้วว่า ชวนชมดอกชั้นเดียวนี่ มีจุดเด่นที่ดอกทนกว่าเยอะนะครับถ้าพวก เป็นดอกซ้อนนะครับ มันดอกมันจะเหมือนจะเน่าจะเสียจะไม่ง่ายนะครับออกมาแป๊บเดียวก็โรยทิ้งแล้วบางบางดอกยังไม่ได้บานด้วยซ้ำก็โรยแล้วครับ อันนี้ก็แดงอุดมทรัพย์นะครับ สีออกแดงกำมะหยี่นะครับออกดอกดกนะครับ ต้นนี้ผมทำการขยายพันธุ์เองนะครับด้วยการเทคนิค นั่งแท่นนะครับการนั่งแท่นชวนชมนะครับ ส่วนท่านไหนสงสัยนั่งแท่นชวนชมยังไงผมจะ ทิ้งลิงก์ไว้บนการ์ดข้างบนนะครับที่แจ้งเตือนข้างบนคลิปนะครับ ว่าสอนการนั่งแท่นชวนชมนะครับ อันนี้ก็นั่งแท่นนั่งแท่นนี่ข้อดีชัดเจนก็คือมันจะเหมือนเป็นต้นเดียวกันนะครับ รอยต่อมันจะแทบไม่เห็นเลย ถ้าผ่าริมจะเห็นชัดเจนกว่านี้อันนี้ก็ เดี๋ยวยอดบนมันก็เท่ากับตัวล่างนะครับก็จะ ใช้การได้แล้วนะครับ ชวนชมนี่เป็นพืชมงคลมาตั้งนานแล้วนะครับ มาตั้งแต่สมัยโบราณเลยครับมาที่บ้านคนก็จะเห็นว่าสวยงามก็เข้ามาชมกันได้นะครับ เพิ่มเสน่ห์ให้บ้านนะครับเวลาเราดูต้นไม้สวยๆงามๆนี่แล้วก็สบายใจอย่างหนึ่งนะครับ ที่สำคัญพันธุ์นี้ดอกดกมากนะครับอันนี้มันต้นเล็กก็เลยยังไม่เห็นชัดเจนนะครับถ้าต้นใหญ่กว่านี้ก็เห็นดอกดกมากแล้วก็ดอกทนครับสีแดงกำมะหยี่เลย ก็ มีปัญหาเรื่องอะไรเกี่ยวกับชวนชมก็คอมเมนต์หรือทักทายกันมาได้นะครับ อยากรู้เรื่องอะไรเดี๋ยวผมหาคำตอบให้ท่านนะครับ ไว้พบกันคลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีครับ